ไม่ง่วงนอนนะ เดี๋ยวเราเปิดโหวตยกนี้ให้กับน้องๆเลยดีกว่าฮะของผมฮะมีศิลปินนะเฟรเวอร์นะมาโหวตกันในรอบนี้
ครับ
ถ้าเลิกกับเขาเรารักกันได้ไหมจ๊ะโอ้โหมีเติมให้เล็กน้อย
นี่ <laughs> โหชื่อเพลงหวานเลยทีเดียว
นะฮะนะครับเพลงนี้นะครับโหวตเข้ามาได้นะครับ
นะทางฝั่งของผมนะฝ่ายแดงนะครับ
อืม
มีเพลงร็อกหนักแน่นแล้วก็เป็นเพลงที่โอ้โหใครหลาย
ครับ
ๆ คนตอนนี้อาจจะเจอเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่นะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่าระแวงนะฮะจาก Infamous ไม่อาจให้ใครอยู่ใกล้เธอ
อ่าฮะ นะฮะ ไอ้นี่เป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำของคุณครับ
ทุกครั้งที่เจอเสียงสูงมาก
อ๋อนี่เสียงสูงใช่ไหมฮะ
เกือบจะสิ้นใจ ต่อหน้าเธอ
อนาคตแน่ๆนะฮะอย่าลืมนะฮะหน้าตาแบบนี้นะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะฮะความสามารถครบเครื่องขนาดนี้นะ
นี่คนระแวงนี่ระแวงแต่พี่แมทธิวเป็นนักร้องอยู่นะฮะ
เอาเอาละฮะนะฮะโอ้โหระแวงเพลงนั้นนานมากเลยนะ
โอ้นานจัดเลยตั้งแต่แมท
นานขั้นเทพเลยทีเดียว
แมทแมทธิวโค้ดอะไรเนี่ย
เออสมัยที่แมทธิวเต้นด้วยตอนนั้นผมจำได้นะเพลงนี้ฮะจนทุกวันนี้เขาน่าจะเลิกเต้นแล้วนะ
เออ นะครับ ครับ
หันมาดูแลพี่ลิเดียอย่างเดียวแล้ว
โอ้โหคุณเฮ้ยแต่ผมว่าเขาร้องเพลงนี้เพราะนะ When I Fall in Love อ่ะ
เออเออ อ๋อเพลงประกอบภาพยนตร์
เพลงประกอบ Sex Phone ที่เหงาสาวข้างบ้านอ่ะ
เออเออเพลงนั้นผมก็ยังฟังอยู่เลยนะทุกวันนี้ยัง
ใช่ผมชอบมาก
อืมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะนางเอกเรื่องนั้นฮะก็น่ารักด้วย
นะฮะ พอลล่าเทเลอร์ต้องบอกเลยว่าพอลล่าเนี่ยนะครับแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะ
นะ ครับ
ฮะ
Sex Phone ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็พี่บีมนะครับพี่บีม
พี่บีมกวีก็ก่อนที่จะมาออกเทปเป็น
อ่าฮะ
ดี ทู บี
ครับ
เฮ้ยหรือว่าช่วงนั้นออกเทปแล้วผมจำไม่ได้ละ
ช่วงนั้นเป็น ดี ทู บีแล้ว
เป็น ดีทู บี แล้วใช่ไหม
นะฮะแล้วก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรฮะมาตอกย้ำความเป็นซูเปอร์สตาร์ขั้นเทพ
นะครับ ครับ When I fall in love with you ผมว่าคุณผู้ชมต้องรำคาญผมแล้วแหละนะครับ <laughs> เพราะไอ้นี่มันเป็นอะไรของมัน
โอเค
นะฮะ
นะฮะแต่ว่าก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นเป็นเพลงที่ทุกคนยังฟังกันอยู่เลย
เฮ้ยเพราะดี
ริงโทนของแฟนคลับยังเป็นเพลงนี้เลย
นี่ของแฟนกับพี่โด่งใช่ไหม
ใช่ครับนะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูสาวๆบ้างดีกว่า
นะครับ อ๋อ
สาวๆวงนี้ฮะเดี๋ยวไป
เนี่ยว่าแอบปลื้มส่วนตัว
เดี๋ยวน้องเน็ตนี่จะไปประชันกับผมด้วยในวันพรุ่งนี้
เวลา
นะฮะสี่ทุ่มครึ่งทางช่องห้านะฮะอย่าลืมดูฮะแคนดี้มาเฟียปะทะกับโด่ง
ครับ
เอ เอฟ สาม
แน่
เต้นกันเต็มเลยนะฮะสี่ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ช่องห้าลองหมุนไปดูได้นะก็จะเห็นพี่โด่งฮะเต้นแข่งน้องเน็ตแคนดี้มาเฟีย
ครับ ใช่
แล้วก็จะมีสเต็ปที่เขาเต้นอับบาคาดาบ้าเพลงที่สองชอบอับบาติโกนินาติมาจิงเงเทเทเมเต้นกันสนุกสนานมากมาย
อ่า ใช่อวาคาราบา <laughs> ดีดีดี
นะฮะตอนนี้เรามีหนึ่งซิงเกิลฮะมาเฟียฮะจากแคนดี้มาเฟียมาเปิดให้ดูกันก่อน
อ่ะได้เลยครับ
นะฮะเรียกน้ำย่อยกันก่อน
ชมกันเล
ครับสองครับลุยครับ
ย
แล้วพรุ่งนี้เราจะเต้นแข่งกับเขาเองอ่ะพี่เทปแรก ไอเทปที่ผมเต้นล้มอะนะ อ่ะเทปแรกอ่ะ ฮามากเฮีย